ขอเจริญพร ญาติโยมและเพื่อนพระภิกษุสามเณร วันนี้อาตมาภาพหรือกระผมจะมากล่าวถึงเรื่องอนันตริยกรรม หมายถึงกรรมอันหนักที่สุดหรือครุกรรม ฝ่ายบาปอกุศล ซึ่งให้ผลทันทีมีห้าอย่าง คือ 1. มาตุฆาต การฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาต การฆ่าบิดา 3. อรหันตฆาต การฆ่าพระอรหันต์ 4. โลหิตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อ 5. สังฆเภท ยุยงสงฆ์ให้แตกแยกกันทำลายสงฆ์ อนันตริยกรรมสี่ประเภท คือมาตุฆาต ปิตุฆาต อรหันตฆาต และโลหิตุปบาท จัดเป็นสาธารณะอนันตริยกรรม ในส่วนของโทษหนักเบาและลำดับการให้ผลก่อนหลังของอนันตริยกรรม เรียงลำดับจากแรงที่สุดลงไปนั้น 1. สังฆเภทอนันตริยกรรม หนักที่สุด เพราะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย แต่นะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ แม้กระทั่งญาติโยมยุยงสงฆ์ให้แตกแยกในส่วนของที่เป็นพระนะ 2. โลหิตุปบาทอนันตริยกรรม สำคัญมาก แต่เป็นปัจจุบันทำไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ปรินิพพานไปแล้ว 3. อรหันตฆาตอนันตริยกรรม สำคัญปานกลาง เพราะพระอรหันต์ผู้ซึ่งไม่เบียดเบียนใครเลย และยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน แต่ก็ไม่น่าควร ไม่น่าจะทำเนาะ ตรงนี้ อันสุดท้าย อันที่สี่และอันที่ห้า มาตุฆาต ปิตุฆาต อนันตริยกรรม สำคัญน้อยกว่าอนันตริยกรรมอื่นๆ และถือว่าอยู่ในเพศฆราวาส วันนี้กระผมได้มาพูดเรื่องอนันตริยกรรม